สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้มากินแกงแบบบ้านเรา
สองหัวเลยเด้อ
นำเสนอนะครับผม เมนู แกง
ข้าวเหนียวสวัสดีค่ะ
แกงปลาเนี่ยก็เออปลาปลานิลใส่
เห็ด
ใส่เห็ดนะครับผม อร่อยมาก
สโล
แกงแบบบ้านเฮา
ไอเดีย ป๊อดโต
จางบอก
แซ่บ
อืม เดินป้าให้มันก็ว่าแซ่บ
แซ่บหรือเปล่า อืม แซ่บผักเลย
เนย ยันป้าให้เนาะ
แซ่บ อือหือ
ตักหลายๆแซ่บ เบิ่งหมอ เขาก็ติดมือว่ะ
มันดู
อร่อยมากพี่น้อง
อาจจะชอบกินกินกลางคืน คือทำปากสเต็กเอา
อืม เด็ก
สเต็กไตไก่เลยล่ะ
กินน้ำส้มมาจากประเทศนอกน้ำส้มเรา
มันสมเรานะ
แกงเห็ดใส่ปลาอร่อยมากทุกคนเข้มข้น อร่อยดี แซ่บเวอร์
เดี๋ยววันนี้ต้องมีคลิปขนมจีนด้วย
อืม ทำขนมจีนด้วยเหรอ
อืม ทำของเริ่มเลือดจะขึ้นไก่ ออกมาข้างนอกขึ้นแท็กซี่อืม
โอ้เลือดก็เก่ง
เนี่ย กล้ากินเลือกเองตีนเอง ตีนใหญ่
อืมเออตีลุงบุบจุกหลายมื้อ
เป็นเดียวพอเลย ไม่ต้อง
โทรมาหยังยามอัดคลิปนี่เมียนี่
ให้กระเป๋าคลิปแล้วเถอะ
มาได้แล้ว
ลองก่อนนะเด็ก
อืม อร่อยมาก เมนูเดียวก็ข้าวกับเป็นด้วยแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเลย
อร่อยมากเดี๋ยวคนหนึ่งจะสำลักเลย
เอาไม่สมัครที่ห่างเลย บ้านกูสมัคร
มาใช้เมื่อวานเห็นมันไทยนา
เขาอัดคลิปเถอะ เขากำลังอัดคลิป
มาเลยพี่น้อง
อ่ะ
ไปละ ไปละ ไป ไป
เห็นดิน
กินข้าวมาเด้อ
กำลังอัดคลิปปะโทรมายามข่อยโทรไปให้บ่หลับ หายได้นี่ <laughs>
บ่ได้งานบ่มื้อนี้นะ
อร่อยมากเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บ
มาเด้อน้องล่ะ
แกงปลานะครับท่านผู้ชมแกง
อย่าคือเดือนสิบสองนี่แหละตีเอ้ย
แกงปลาใส่เห็ดนางฟ้าเห็ดพุนฐานนะโอ้อร่อยมากเลยครับพี่น้องเลย
อย่าคืออย่าคือเดือนสิบสองเนี่ย
อร่อยมาก
ตึกป่ามาเนาะ
อืม
ยังก็เฮ้ย
อร่อยจริงๆ
<laughs> เบิ่ง
ครับท่านผู้ชมมีแต่คนโทรเข้านะครับตอนนี้ผมขอตัวก่อนแล้วนะครับผมไปแล้วไม่ไหวแล้วมีแต่คนโทรเข้า